ในคำจำกัดความของแรปเปอร์ทั้งห้าคนเนี่ยเอ่อให้ให้คำจำกัดความสำหรับเรื่องราวของความรักแล้วก็ของความทรงจำนี้ไว้
อืม
แต่แต่เรื่องดีๆสำหรับสำหรับ
อืม
เรื่องเรื่องของความรักสำหรับคนสองคนนะครับ
อ๋อแล้วทำไม
เป็นที่ที่สำหรับ
ไหน
ที่สำหรับ เอาไว้คิดถึงในเรื่องราวดีๆที่เคยผ่านผ่านกันมาอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เป็นเหมือนแบบว่าเออความทรงจำนั่นแหละไปเก็บของกล่องความทรงจำเก็บเอาไว้เวลานึกถึงก็เอาหยิบหยิบขึ้นมาดูอย่างนั้นเหรอ
หยิบหยิบขึ้นมาอะไรแบบนี้ครับ
อืมแล้วก็ร้องไห้ใช่ไหมกวาง <laughs> แหมหัวเราะตัวเองขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับร้องไห้
อ๋อแหมเพลงเพราะมากเลยนะคะแล้วแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่สองเหรอคะเพลงที่สองในในอัลบั้มของเราหรือเปล่าเพลงนี้
ผมว่าจริง อ่าอัลบั้มนี้ผมผมต้องบอกก่อนว่าเป็นอัลบั้มอัลบั้มของของในค่ายครับเป็นอัลบั้ม
อืม
Handmade Project ครับซึ่งรวมซึ่งรวมทั้งทั้งทั้งหกศิลปินไว้ด้วยกันนะครับเป็นอัลบั้มรวมแต่ว่า
อ๋อ อือฮึ
อัลบั้มของพวกเราเต็มนี้ก็คงต้องรอรอต่อไปก่อนนะครับแต่ว่าเพลงกล่องความทรงจำนี่เป็นเป็นซิงเกิลที่สองครับพี่แพม
จ้ะ ค่ะ
ซิงเกิลแรกนี่ ซิงเกิลแรกนี่เพลง
เพลงอะไรอ่ะกระซิบด้วย
จำชื่อเพลงไม่ได้
<laughs> แย่แล้วนะโอ้ยอายนะทั่วประเทศทั่วจังหวัดสกลนะ
ซิงเกิลแรกอ่ะ ให้รู้รักให้รู้ว่ารักซิงเกิลแรกบ้าง แก้แก้แก้ใช่
อย่าทะเลาะกันสิ
ครับผมนี่เป็นเป็นซิงเกิลที่สองครับเพื่อนเพื่อนจะแก้ขอขอไปเพื่อนเพื่อนสกลนครดีลืมชื่อเพลงดีพอกับพอดี
เออนะคะอย่าแย่งกันตอบนะคะมันจะไม่รู้เรื่อง
ดีพอกับพอ ดีพอกับพอดี
จ้า
ครับ
อ่าเพลงนี้ มีส่วนร่วมในอ่าในเพลงนี้ยังไงบ้างคะเพลงนี้ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่แพมใช่ไหมครับ
อ่าเพลงนี้มีส่วนร่วมในกับเพลงนี้ยังไงบ้างเอ่ยนอกจากว่าเอ่อเล่นแล้วร้องแล้วอะไรเงี้ยมีส่วนร่วมเนื้อหาเพลงอะไรไหมคะ
คือเจบอกว่ากล่องความทรงจำนี่ เราเราเจอกับกับเรื่องราวของความรักที่ที่ไม่ค่อยจะสมหวังกันทั้งวง
ทั้งวง
เริ่มจากมือกลองเป็นคนแรกอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงก่อนที่จะมาเป็นเพลงนี้ครับพี่แพมื
อ๋อ อืม อ มขนาดนั้นเลย
เริ่มจากมือกลองอย่างพี่เก่ง
ค่ะ
อกหักได้ไม่เกินสามเดือน
นึกว่าสามวัน
แล้วก็มาเป็นกวางครับ กวางอกหักไม่เกินสองเดือน
นึกว่า สองวัน
แล้วก็มาเอ่อมือกีตาร์ก็มาล่อแร่ทั้งสองคนเลยครับ
โอ้ยหน้าตาดีเลือกได้นี่เอง นะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะพูดถึงแล้วนะคะว่าแล้วกว่าจะมาเป็นอ่าในวง Ladder ใช่ไหม ฮัลโหล
อ่าพี่แพมขอขออีกทีหนึ่งครับ
ค่ะกว่าจะมาเป็นวงวงนี้ ความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อกว่ากว่าจะมาเป็น Ladder นี่พวกเรา พวกเราพวกเรารวมตัวกันตั้งแต่สมัยเรียน มัธยมครับประมาณสักหกปีเจ็ดปีที่แล้วครับพี่แพมครับแล้วก็
อือฮึค่ะ
แต่งเพลงเล่นดนตรีมาด้วยกันเรื่อยๆครับจนวันหนึ่งมีโอกาสได้มาอยู่กับพี่ๆแฮนด์เมด music บ้านหลังเล็กๆแต่ว่าแต่ว่าอยู่ด้วย อบอุ่นมากครับมีความอบอุ่น
อือฮึค่ะค่ะ
มากๆครับกับบ้านหลังนี้ครับมีโอกาสได้เข้าไปร่วมงานกับพี่ๆเขาก็เลยเลยมีโอกาสได้ทำเพลงแบบจริงๆจังๆครับผม
อืมแล้วชื่อวงวงนี้ได้มายังไงคะ ตั้งชื่อกันยังไงเอ่ย
อ่าพี่ครับอีกรอบนึงครับ
ชื่อวงนี้เป็นยังความเป็นมาเป็นยังไงคะกับชื่อวง Ladder
อ๋อส่วนชื่อวงนี้มาจาก พวกเราจะไปประกวดงานงานหนึ่งในจังหวัดนะครับแล้วก็บังเอิญว่ายังไม่มีชื่อวง
อ่า
แล้วคราวนี้เรามานั่งคุยกันว่าจะใช้เพลงอะไรเล่นดีจะชื่อวงไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ให้ทุกคนออกความคิดเห็นแล้วเผอิญว่าออกความคิดเห็นกันทั้งหมดทั้งห้าคนแล้ว มันยังชื่อวงยังไม่ work แล้วพอดีว่าเราอ่ะนั่งอยู่ใต้บันไดบ้านของของเฮงมือกีตาร์ก็เลยโอเคอยู่ใต้บันไดตรงนี้
อืม
ก็เลยเอาเป็นชื่อเอานี้เลยก็แล้วกัน Ladder ครับ
ง่ายดีเนาะ
ความหมายมันก็เหมือนว่าเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ
อ่า
ถ้าก้าวขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นอะไรแบบนี้ฮะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแหมได้รู้ความเป็นมาของวงนี้แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดของเขานะคะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างเพลงนี้
กระแสตอบรับพวกเรา เอ่อต้องต้องบอกก่อนเลยว่าพวกเราเป็นเป็นวงโนเนมที่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับแล้วก็ เป็นเป็นคนอีกกลุ่มเล็กๆที่อาจจะรู้จักพวกเราเอ่อพวกเราทำเพลงออกมาไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายแต่ รู้สึกว่าทุกคนเริ่มเริ่มรู้จักเอ่อไปนั่งทานข้าวตามห้างหรืออะไรเงี้ยก็ได้ยินเพลงพวกเราก็ดีใจมากครับไปตามต่างจังหวัดไปเล่นตามผับต่างจังหวัดเนี่ย
อือฮึ
ไปกินข้าวตามร้านข้างทางอะไรแบบเนี้ยก็ได้ยินเพลงพวกเราพวกเรารู้สึกว่ามันมันมันเริ่มไปไกลกว่าที่กว่าที่พวกพวกผมคิดไว้เยอะครับ
ก็แปลว่ามีคนรู้จักกับเราแล้วค่ะ
ต้องต้องขอบคุณทุกคนที่ ที่ช่วยกันเปิดนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่ช่วยกันโหลดด้วย
ค่ะ อืมนะคะ
ขอบคุณมากแล้วก็ขอฝากขอฝากชาวสกลนครด้วยมีโอกาสต้องได้เจอแน่นอนครับพี่แพมครับ
ค่ะ ใช่ อยากให้เพื่อนๆในวงน่ะทักทายชาวสกลนครหน่อยนะคะฝากอะไรบ้างดาวน์โหลดเพลงนี้ยังไงติดตามผลงานยังไงบ้างนะคะให้วงได้รู้จักกับชาวสกลนครได้ครบทุกคนเลย
อ่ะเพื่อนๆทุกคน สามารถดาวน์โหลดเพลงยังไงบ้าง
อ่าเรียงทีละคนเลยค่ะทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยค่ะ
ดอกจันสองสาม สามารถติดตามผลงานได้นะครับสามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเรา Ladder ทั้งห้าคนได้ก็ดอกจันหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองห้านะครับยังไงฝากชาวสกลนครด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากอีกนิดนึงครับพี่แพม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อสำหรับน้องๆชาวสกลนครที่มีความฝันนะครับอยากจะก้าวเข้ามาสู่เส้นทางดนตรีนะครับอย่าปล่อยความฝันของคุณละเลยก็คือเอ่อใครที่ มีเพลงของตัวเองลองลองทำ demo ส่งมาที่ Handmade Music ครับ แล้วก็
อืม
ถ้า demo ของคุณผ่านก็อาจจะได้ได้ได้ร่วมงานกันกับทาง Handmade Music ของเราด้วยครับพี่ครับ
นะคะ ใครมีความสามารถนะคะในการร้องเพลงเพราะๆนะคะ ก็ลองติดต่อไปที่ Handmade Music กันได้เนาะ แล้วติดตามทาง Facebook ยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม
เข้าไปที่ไหนคะ
สำหรับสำหรับเพื่อนๆที่
ติดตามความเคลื่อนไหวของเพลงของเรา
ชอบเล่น Facebook นะครับก็สามารถไปได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก นะครับ
ค่ะ
com slash ladder page นะครับ แล้วก็
อืม ค่ะ
ติดตามข่าวสารของเราได้ที่เฟซบุ๊กของ Handmade Music เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash handmade music page เช่นกันครับผม แล้วก็สามารถติดตามเพลงของเราได้ตามคลื่นวิทยุต่างๆทั่วประเทศด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญฝากพี่แพมเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ชาวสกลนครด้วย
จ้า
ฝากวงเล็กๆวงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาวสกลนครด้วยนะครับพี่แพมครับ
จ้า จะเก็บไว้ในกล่องความทรงจำเลยทีเดียวนะคะ เนาะ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ กับเพลงใหม่ล่าสุดของเรานะคะ แล้วก็เพลงต่อๆไปที่จะมีอัลบั้มเต็มในอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าอยากให้กวางร้องเพลงกล่องความทรงจำแบบว่า simple simple นิดนึงนะคะ แบบท่อนฮุกนิดนึง จะได้ให้ชาวสกลนครได้รู้จักว่าเนี่ยตัวจริงนะคะ ได้ phone in ในคลื่นนี้แล้ว
โอเคครับพี่แพมครับ
โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็ลุยเลยค่ะ
ยังเก็บเรื่องราวเดิมๆเอาไว้วันเวลาที่เรานั้นเคยได้รักกันถึงแม้เป็นอดีตถึงแม้มันจะเลยไปตั้งนานแต่ฉันยังจดจำอยู่ในหัวใจ
โอ้ เพราะมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ยังไงอนาคตข้างหน้ามีอัลบั้มเต็มเมื่อไหร่ก็โอกาสหน้ามา phone in แบบนี้ใหม่ๆด้วยกันนะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณชาวสกลนครแล้วก็ขอบคุณพี่แพมมากๆด้วยนะครับก็ผมก็คงฝากนะว่าถ้า
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ โอเคค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ ฮะ
ได้ไปเที่ยวสกลนครจะแวะไปหาพี่แพมเป็นที่แรกเลยครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
อ่า งานเพลงมาเพราะนะคะ มาตอกย้ำอีกทีละกันเนาะ กับกล่องความทรงจำนะคะ กับซิงเกิลในวงของเขานะคะ อยากให้คุณผู้ฟังได้ฝากไว้ด้วยนะคะ อ้อมอออ้อมกอด อ้อมใจนะ อันนี้พูดเหมือนลิเกไปเลยนะคุณผู้ฟัง กล่องทรงจำนะคะ กับวงน้องใหม่จากค่าย Handmade Music นั่นเองค่ะ